กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของพ่อค้าขายไก่ปิ้งผู้บอบช้ำกันเพื่อน วันดีคืนดีแกถูกตำรวจอุ้มไปกระทืบอุ้มไปทำร้ายกันเพื่อนถึงขนาดตาปิดตาช้ำกันเลยทีเดียว หนักสุดก็คือปอดฉีกกันเพื่อน มีพ่อค้าขายไก่ปิ้งคนหนึ่งนะแกชื่อว่าสันติกันเพื่อนแกขี่รถออกตามหาเมียกันเพื่อนเมียแกหนีไปไหนไม่รู้ไปกับใครไม่บอก แกก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตะแนวตะแนวตามหาเมียกันเพื่อน แกขี่รถไปกินเหล้าไปกันเพื่อน จังหวะนั้นเองไปเจอตำรวจสายตรวจมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกทองมาแต่ไกลกันเพื่อน เขาเห็นว่าน้าสันติเองขี่รถตุ๊ปัดตุ๊เป๋เซถลาอยู่กลางถนน เขาก็เลยเข้ามาควบคุมตัวไปกันเพื่อน พอควบคุมตัวไปตรงนี้เองมันเกิดเหตุการณ์ประหลาดกันเพื่อน จู่ๆน้าสันติก็กลับบ้านมาด้วยสภาพสะบักสะบอมกันเพื่อน เรียกว่าเละทั้งตัวเรียกว่าช้ำทั้งตัว ตัวของน้าสันติบอกว่าถูกตำรวจลุมทำร้ายกันเพื่อน แต่ตำรวจออกมาบอกว่าเขาเองวิ่งชนประตูก็เลยบาดเจ็บกันเพื่อน ญาติพี่น้องก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หนำซ้ำนะตอนที่น้าสันติไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกันเพื่อน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกว่าไปมีเรื่องกับตำรวจมาใช่ไหม ไล่แกกลับบ้านกันเพื่อน ความซ้ำความซวยของน้าสันติมีมากมายเหลือเกิน คนอะไรจะซวยซ้ำซากขนาดนี้กันเพื่อน เมียก็หนีตำรวจก็ตี แถมพยาบาลยังไล่กลับบ้านอีกต่างหากกันเพื่อน เรื่องราวความอีลุงตุงนางของชีวิตนะสันติพ่อค้าขายไก่ย่างที่บอบช้ำจะมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกแบบนี้กันเพื่อนเรื่องราวนี้ผมจะเล่าในสองมุมสองง่ามสองแง่กันเพื่อน เพื่อให้เพื่อนเห็นภาพแบบชัดเจนมุมตำรวจผมก็จะเล่ามุมของน้าสันติผมก็จะเล่ากันเพื่อนจุดเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้กันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายสันติแท่นชาลีอายุ สี่สิบสอง ปี ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้าสันติก็แล้วกันน้าสันติเองนะแกพักอาศัยอยู่ที่บ้านภาคนากันเพื่อนตำบลหนองหินอำเภอหนองหินจังหวัดเลย แกมีอาชีพขายไก่ปิ้งหรือว่าขายปิ้งไก่บางคนอาจจะเรียกไก่ย่างก็ได้กันเพื่อน ตรงนี้เองแกไม่ได้พักอยู่เพียงลำพังแกไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนแกพักอาศัยอยู่กับเมียของแกอีกหนึ่งคนชื่อว่านางสาวรัตนาพรแก้วโวหารอายุ สามสิบเก้า ปี เมียของแกหน้าตาดีโคตรๆออกทรงแม่บ้านนิดๆกันเพื่อนมีการย้อมผมสีทองเพื่อเป็นสีสันตรงนี้เองเป็นสไตล์ของบิ๊กมัมกันเพื่อนนม สี่ร้อยซีซีหรือเปล่าอันนี้แอดมินไม่รู้กันเพื่อน แต่ออกแนวหน้าตาดีขาวๆอวบๆตามสไตล์สาวเลยกันเพื่อน นอกจากนี้นะสันติก็ยังมีลูกชายอีกหนึ่งคนชื่อว่านายสุรศักดิ์แท่นชาลีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอาศัยอยู่ด้วยกันกันเพื่อน อยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกช่วยกันขายปิ้งไก่กันเพื่อนจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวของน้าสันติกับเมียได้ทะเลาะกันกันเพื่อนตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร แต่ในการทะเลาะกันครั้งนี้เมียของน้าสันติได้ลงไม้ลงมือกับน้าสันติกันเพื่อนมีการเอาไม้มาตีน้าสันติถึงกับคิ้วแตกถึงกับปากแตกกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังหวดไปตามลำตัวกันเพื่อน บทสรุปสุดท้ายนะเมียของน้าสันติเองผลักน้าสันติใส่กำแพงกันเพื่อนเรียกว่าชุดเหวี่ยงก็แล้วกันน้าสันติถึงกับเซถลาฟาดใส่กำแพงกันเพื่อน หลังจากนั้นนะเมียของน้าสันติก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็หนีไปกันเพื่อนหนีไปกับใครไม่บอกหนีไปกับใครไม่รู้กันเพื่อนไหนว่าไปแล้วกับนาฝนแก้วเป็นคนสัญญาเอาไว้โลกเมืองกรุงทั้งยาวทั้งใหญ่จ้างก็หาไม่เจอแฮไม่ใช่นะไปล้อเลียนนะสันติเขาอีกเดี๋ยวเขาด่าเอานะตรงนี้เองเมียแกหนีไปไหนไม่รู้กันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของน้าสันติเองแกก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองหินกันเพื่อนมีประวัติในการรักษาอย่างถูกต้องตัวของน้าสันติเองแกเข้าไปเย็บแผลกันเพื่อนหมอเองก็ทำการรักษาให้หลังจากนั้นแกก็กลับบ้านมากันเพื่อนพอแกกลับบ้านมาปรากฏว่าเมียแกไม่อยู่ที่บ้านแกก็เกิดอาการเครียดเมียไม่อยู่แล้วจะทำยังไงได้หลังจากนั้นแกก็กินเหล้ากันเพื่อนเริ่มกินเหล้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนกินเพื่อย้อมใจกินเพื่อให้ลืมเธอกันเพื่อนหลังจากแกกินเหล้าพอแกเมาแกก็ขี่รถออกตามหาเมียกันเพื่อนมีการถอดเสื้อโวยวายมีการขี่มอเตอร์ไซค์ไปด่าไปแกตามหาไปทุกที่ตามหาไปทุกแห่งที่คิดว่าเมียแกจะไปอยู่กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเหตุการณ์บานปลายมันก็เกิดขึ้นกันเพื่อนในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มกันเพื่อนตัวของน้าสันติเองนะครับแกขี่รถตุ๊บปัดตุ๊บเป๋อยู่กลางถนนกันเพื่อนปรากฏว่าชุดสายตรวจมาเจอกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นชุดสายตรวจของสิบตำรวจตรีสิทธิศักดิ์อินทศรีอายุยี่สิบสามปีกันเพื่อนมากับบัดดี้เป็นสายตรวจมอเตอร์ไซค์พอเขาเห็นว่าน้าสันติขี่รถตุ๊บปัดตุ๊บเป๋อยู่กลางถนนเขาก็เลยเข้าไปบอกเข้าไปเตือนกันเพื่อนบอกให้น้าสันติกลับบ้านไปขี่รถแบบนี้มันอันตรายกันเพื่อนตอนแรกเขายังไม่จับกันเพื่อนหลังจากนั้นชุดสายตรวจก็ขี่รถออกไปตรวจเหมือนเก่าเหมือนเดิมขี่รถออกไปตรวจที่เทศบาลหนองหินกันเพื่อนปรากฏว่าผ่านไปประมาณสามสิบนาทีชุดสายตรวจวกกลับมาเจอน้าสันติแกยังอยู่ในสภาพเดิมกันเพื่อนยังขี่รถตุ๊บปัดตุ๊บเป๋วนอยู่ในเทศบาลเหมือนเดิมตรงนี้เองนะชุดสายตรวจเขาก็เลยเข้าไปบอกเข้าไปเตือนกันเพื่อนหลังจากนั้นก็เกิดการประทะคารมกันนิดหน่อยกันเพื่อนก็ไม่นิดหน่อยสักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามีชาวบ้านร้านตลาดออกมาดูอยู่พอสมควรตำรวจเห็นว่าท่าไม่ดีสายตรวจเห็นว่าท่าไม่ได้ก็เลยมีการควบคุมตัวของน้าสันติไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการเรียกรถกระบะสายตรวจมากันเพื่อนแล้วก็คุมตัวน้าสันติขึ้นไปบนรถเพื่อเอาไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.หนองหินกันเพื่อนการไปครั้งนี้ไม่ได้เอาเข้าสถานีตำรวจแต่เอาเข้าศูนย์จราจรหนองหินกันเพื่อนทีนี้มันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นที่ศูนย์จราจรแห่งนี้กันเพื่อนตรงนี้เองผมจะเล่าข้อมูลทั้งสองฝั่งสองทางก็แล้วกันกันเพื่อนฝั่งตำรวจผมก็จะเล่าฝั่งของน้าสันติผมก็จะเล่าให้เพื่อนๆพิจารณาเอาเองกันเพื่อนฝั่งตำรวจบอกแบบนี้กันเพื่อนหลังจากควบคุมตัวน้าสันติมาที่ศูนย์จราจร ตรงนี้เองนะสันติแกเกิดอาละวาดคุ้มข้างกันเพื่อนมีการปาข้าวปาของเอาหมวกกันน็อกปาใส่ตำรวจแล้วก็มีการปรีเข้าไปทำร้ายตำรวจกันเพื่อนมีตำรวจบางนายถูกกัดอันนี้มีพยานหลักฐานอยู่กันเพื่อนตำรวจบางนายถูกถีบกันเพื่อนหลังจากนั้นตำรวจก็เลยเข้าไประงับเหตุกันเพื่อนเพื่อไปควบคุมสติอารมณ์เพื่อไปควบคุมตัวของน้าสันติจังหวะนั้นเองนะครับน้าสันติแกดิ้นพลาดพลาดกันเพื่อนเนื่องจากว่าแกอยู่ในอาการโมโหอยู่ในอาการฉุนเฉียวแกก็ดิ้นจนหลุดกันเพื่อนหลังจากนั้นน้าสันติแกตัดสินใจวิ่งออกจากศูนย์จราจรกันเพื่อนปรากฏว่าจังหวะที่แกวิ่งออกจากศูนย์จราจรแกวิ่งไปชนขอบประตูกันเพื่อนเป็นขอบประตูสแตนเลสอย่างดีชนเข้าอย่างแรงดังปั้งกันเลยทีเดียวประตูแทบหักกันเพื่อนตอนแรกเองนะสันติอยู่ในอาการโวยวายอยู่ในอาการเมาพอแกวิ่งไปชนขอบประตูแกถึงกับมึนกันเพื่อนช้าลงทันตาเห็นหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยพาตัวแกส่งบ้านกันเพื่อนเนื่องจากว่าอาการแกไม่ค่อยดีอาการแกไม่ค่อยไหวแล้วกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าน้าสันติทำตัวเองล้วนๆกันเพื่อนแถมที่ตอนจับกุมมาเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าน้าสันติแกมีแผลเต็มตัวแล้วกันเพื่อนไม่ได้เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ประการใดนี่คือข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนส่วนข้อมูลจากน้าสันตินะครับน้าสันติแกบอกแบบนี้กันเพื่อนตอนแรกเองเจ้าหน้าที่ตำรวจมาควบคุมตัวแกก็มีการด่ากันบ้างนิดๆหน่อยๆพอหลังจากนั้นแกถูกคุมตัวไปที่ศูนย์จราจรนั่นแหละครับคือเหตุการณ์ที่แกลืมไม่ลงเนื่องจากว่าแกโดนลุมกินโตกันเพื่อนทั้งหมัดเท้าเข่าศอกของเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดให้แกแบบหนักๆแกโวยวายดูทรงแล้วเปรี้ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยจัดยำใหญ่ให้แกกันเพื่อนยำโดยไม่ต้องใส่มะนาวยำโดยไม่ต้องใส่เครื่องเทศตรงนี้เองใส่ตีนล้วนๆกันเพื่อนน้าสันติเองบอกว่าอ่วมตีนแบบสุดๆกันเพื่อนมีการเอากระบองมาตีแกมีการเอาไม้มาฟาดแกเป็นบ้องเป็นบ้องเกิดตามลำตัวนึกว่างูเขียวหางไหมไม่ใช่นะครับตรงนี้เองนึกว่างูเหลือมงูหลามกันเลยทีเดียวกันเพื่อนบทสรุปสุดท้ายนะสันติต้องยกมือไหว้กันเพื่อนบอกว่าพอเถอะเจ้านายผมเจ็บจะตายอยู่แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาตัวแกกลับบ้านกันเพื่อนนี่คือเรื่องเล่าจากน้าสันติกันเพื่อนมันเป็นคนละมุมกับตำรวจกันเพื่อนน้าสันติบอกว่ากูไม่ได้วิ่งชนประตูมึงกระทืบกูชัดๆยังมาบอกว่ากูชนประตูแบบนี้มันไม่แฟร์กันเพื่อนเอาละครับถึงมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้เราผ่านไปก่อนก็แล้วกันเนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์บานปลายหนักกว่าเดิมอีกกันเพื่อนหลังจากน้าสันติมาถึงบ้านลูกชายของแกนั่นก็คือสุรศักดิ์เห็นว่าพ่อบาดเจ็บสาหัสอยู่ในสภาพสะบักสะบอมนึกว่าไปฟัดกับหมามาตรงนี้เองนะลูกชายของแกก็เลยถามกันเพื่อนถามว่าพ่อไปโดนส้นตีนใครมาแฮไม่ใช่นะลูกชายของแกก็เลยถามว่าไปโดนอะไรมาตัวของน้าสันติแกก็เลยบอกว่าถูกตำรวจลุมกระทืบเพื่อนๆหลังจากนั้นลูกชายของแกก็เลยพาน้าสันติไปหาหมอกันเพื่อนมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลหนองหินโรงพยาบาลประจำอำเภอพอไปถึงโรงพยาบาลตรงนี้เป็นช่วงเวลาประมาณตีสองกันเพื่อน ลูกชายของแกก็เข้าไปบอกกับหมอกับพยาบาลบอกว่าพ่อผมถูกทำร้ายพยาบาลก็เลยถามว่าใครทำร้ายกันเพื่อนลูกชายของแกก็เลยบอกว่าพ่อผมเมาแล้วถูกตำรวจอุ้มไปทำร้ายพอหมอพอพยาบาลได้ยินแบบนี้ถึงกับตาลุกวาวกันเพื่อนหลังจากนั้นหมอก็ไล่น้าสันติกับลูกชายกลับบ้านกันเพื่อนบอกกลับไปกลับไปอย่ามาวุ่นวายที่โรงพยาบาลกลับไปทายาหม่องนิดเดียวก็หายแล้วให้ไม่ใช่นะหมอไม่ยอมรักษาให้กันเพื่อนแถมมีการขู่บอกว่าจะเอาตำรวจมาจับอีกมาสร้างความวุ่นวายให้กับโรงพยาบาลพอได้ยินคำว่าตำรวจเท่านั้นนะตัวของน้าสันติถึงกับขนลุกพองกันเพื่อนรอบแรกถูกอุ้มไปกระทืบรอบต่อมาอาจจะห่อผ้าขาวกลับบ้านกันเพื่อนแกตะโกนเรียกลูกชายบอกไอ้ทิศไอ้ทิศพาพ่อกลับบ้านด่วนพ่อไม่รักษาตัวแล้วกันเพื่อนมีการข่มขู่บอกจะเอาตำรวจมาจับแกก็ไม่อยู่แล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นน้าสันติกับลูกชายก็ขี่รถตะแนวตะแนวมาที่บ้านกันเพื่อนเพื่อมารักษาตัวอยู่ที่บ้านมีการหาหยุกหายามีการหายาหม่องทากันเพื่อนตรงนี้เองนะสันติอยู่ในสภาพสะบักสะบอมนอนร้องโอดครวญอยู่บนที่นอนกันเพื่อนพลิกตัวก็โอยหายใจก็โอยกันเพื่อนเจ็บไปทั้งร่างเจ็บไปทั้งกายเมียก็หนีตำรวจก็ตีกันเพื่อนหลังจากนั้นนะสันติก็นอนเจ็บปวดอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงกันเพื่อนช่วงเวลาใกล้รุ่งช่วงเวลาใกล้สางประมาณตีสี่ตีห้านะสันติแกไม่ไหวกันเพื่อนสะกิดลูกชายบอกไอ้ทิศไอ้ทิศพาพ่อไปหาหมอหน่อยพ่อใกล้จะตายแล้วกันเพื่อนแกหายใจไม่ออกแกหายใจรวยรินลูกชายของแกก็รีบบิ่งมอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งครั้งกันเพื่อนรอบนี้เองแกได้รับการรักษาเนื่องจากว่าแกไปถึงโรงพยาบาลแกไม่พูดพร่ำทำเพลงแกทิ้งตัวเลยกันเพื่อนแกเดินไม่ไหวแกเดินไม่ได้แล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นหมอก็เอาแกไปเอ็กซเรย์ปรากฏว่าปอดแกฉีกกันเพื่อนมีการเจาะปอดแกในตอนนี้กันเพื่อนเพื่อระบายเลือดออกจากปอดแถมร่างกายของแกก็บอบช้ำอย่างหนักกันเพื่อนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าอาการของแก ห้าสิบ ห้าสิบ กันเพื่อนหลังจากแกรักษาตัวได้ประมาณหนึ่งวันแพทย์ที่โรงพยาบาลหนองหินประเมินแล้วว่ารักษาไม่ได้กันเพื่อนก็เลยส่งตัวแกมาที่โรงพยาบาลเมืองเลยกันเพื่อนพอมาถึงโรงพยาบาลเมืองเลยแพทย์ที่เมืองเลยยกมือบายบายบอกว่ารักษาไม่ได้เช่นเดียวกันเครื่องไม้เครื่องมือไม่พอตอนนี้เองนะสันติแกอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรกันเพื่อนมาโรงพยาบาลใหญ่กันเลยเนื่องจากว่าอาการของแกวิกฤตกันเพื่อนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ตรงนี้ไม่ได้แช่งแต่ประการใดแต่แกหนักจริงๆในรอบนี้กันเพื่อนพอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะญาติพี่น้องเขาก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็เลยตัดสินใจไปขอความเห็นใจและขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองหินกันเพื่อนปรากฏว่ามันเป็นมุกเก่ามุกเดิมกันเพื่อนตำรวจก็ชี้แจงในมุมของตำรวจบอกว่าน้าสันติแกทำตัวเองล้วนๆกันเพื่อนแกเองวิ่งชนประตูไม่มีตำรวจคนไหนทำแกแกวิ่งชนประตูแล้วแกก็หลับไปกันเพื่อนแต่แกกลับมาได้พอแกกลับมาได้ตำรวจก็เลยพาไปส่งบ้านนี่คือคำชี้แจงเดิมๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนยืนยันในข้อมูลเดิมพอญาติพี่น้องของน้าสันติขอดูกล้องวงจรปิดมันมีกล้องวงจรปิดกันเพื่อนแต่มันหันไปทางเสาธงมันหันไปทางปากประตูทางเข้าโรงพักไม่ได้หันไปที่จุดเกิดเหตุกันเพื่อนกล้องวงจรปิดเองก็ไม่มีประโยชน์กันเพื่อนญาติพี่น้องเขาก็เลยคาใจ คนบ้าอะไรวิ่งชนประตูจะปอดฉีกกันเพื่อนหลังจากนั้นญาติพี่น้องเขาก็เลยออกมาร้องสื่อเพื่อขอความเป็นธรรมกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวของน้าสันติกันเพื่อนตอนนี้เองเมียของน้าสันติกลับมาแล้วกันเพื่อนหลังจากไปหลงทางอยู่ สองสาม วันไม่แน่ใจว่าไปไหนมาเมียของแกได้ทราบข่าวทราบข่าวว่าแกถูกทำร้ายก็เลยกลับมากันเพื่อนเมียของน้าสันติแกไม่ยอมกันเพื่อนผัวดีๆแบบนี้หาได้ที่ไหนมาตีผัวแกแกก็ไม่ยอมแกก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งห้านายที่ลุมทำร้ายผัวแกกันเพื่อนตรงนี้เองมีการแจ้งข้อหาไปสองข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสอัตราโทษอยู่ที่หกเดือนถึงสิบปีสองก็คือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกันเพื่อนอันนี้อัตราโทษอยู่ที่หนึ่งปีถึงสิบปีสองข้อหานี้เป็นเบื้องต้นก่อนกันเพื่อนถ้าหากมีการสืบลึกๆหาข้อมูลดีๆอาจจะเข้าหลักการของพรบอุ้มหายก็เป็นไปได้อันนั้นถือว่าเป็นข้อหาใหญ่กันเพื่อนเอาเฉพาะสองข้อหาแรกเริ่มเดิมทีนะตัวของตำรวจห้านายนี้ถ้าหากผิดจริงก็มีสิทธิ์ถูกไล่ออกจากราชการได้เช่นเดียวกันกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเราเองก็ไม่แน่ใจกันเพื่อนว่าตรงนี้เองใครพูดความจริงใครพูดความเท็จนะสันติเองแกวิ่งชนประตูจริงๆหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้กันเพื่อนตำรวจทำร้ายแกจริงๆหรือเปล่าก็ไม่มีใครเห็นกันเพื่อนเห็นเพียงน้าสันติกับตำรวจซึ่งต่างฝ่ายต่างก็พูดกันไปคนละแบบคนละทางกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เพื่อนๆจะเลือกฝั่งไหนกันเพื่อนถ้าเลือกฝั่งธนก็เป็นของโค้กซีโร่ถ้าเลือกฝั่งปทุมก็เป็นของเสือดุสิตแฮไม่ใช่นะคนละเรื่องกันเพื่อนๆจะเลือกฝั่งไหนหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม